ซื้ออนาคตนะ Liverpool เล็งคว้าตัวแทนซาลาห์ลีลาจัดจ้านแถมค่าตัวไม่แพงอีกด้วย ห้ามพลาดอีกเทรนชี้ Liverpool ต้องปรับเรื่องความคงเส้นคงวาในครั้งนี้ เอาได้ยังไงเทรนเล่นแบบไหนนูเยสเหมาะตำแหน่งอะไร 5 คำถามที่คล็อปต้องค้นหาในช่วงปรีซันในครั้งนี้นะ เอาได้ยังไงปีกแท้ๆหงแดงมีข่าวเชื่อมโยงตัวรุกแซมบ้าของทางเบติส
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้นะผมทาง Liverpool เล็งจะคว้าตัวดาวรุ่งลีลาจัดจ้านมาเป็นตัวแทนของ Mohamed Salah เผยค่าตัวไม่แรงพร้อมชมคลิปความเก่งกาจด้วยในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ฟิชาเคสสื่อดังของสเปนรายงานข่าวนะว่า Liverpool สโมสรชั้นนำของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจในการคว้าตัวหลุยส์เอนริเก้ปีกดาวรุ่งจอมเทคนิคชาวบราซิลจากทางเรอัลเบติสทีมดังของลาลิกาสเปนมาเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ทางหลุยส์เอนริเก้วัย 22 ปีซึ่งย้ายจากทางฟลูมิเนเซ่มาอยู่กับทางเรอัลเบติสด้วยค่าตัว 8 ล้านยูโรหรือประมาณ 304 ล้านบาทเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่ปีแรกนะฮะโดยลงสนามทุกรายการ 43 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ช่วยทีมเข้ารอบ 16 ทีมยูโรปาลีกและก็จบอันดับ 6 ในลาลิกาสเปนตีตั๋วกลับไปลุยถ้วยรองของยุโรปได้อีกครั้ง ทำให้ Liverpool สนใจในการคว้าตัวหลุยส์เอนริเก้ไปเป็นตัวแทนในอนาคตของ Mohamed Salah ซึ่งเล่นตำแหน่งเดียวกันแต่ตอนนี้อายุเพียงแค่ 31 ปีแล้วซึ่งเวลานี้เบนโจ๊กวัย 17 ปีและก็เคชคาดอนวัย 18 ปีก็ยังไม่พร้อมจะก้าวขึ้นมาทดแทนดาวเตะทีมชาติอียิปต์รายนี้โดยแหล่งข่าวระบุเลยนะว่าค่าตัวของหลุยส์เอนริเก้นั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 18-20 ล้านยูโรคือ 684 ถึง 760 ล้านบาทซึ่งถือว่าไม่แพงสำหรับนักเตะอายุ 22 ปีแต่ Liverpool ไม่ใช่แค่ทีมเดียวที่สนใจโดยมีทาง Real Madrid บาร์เซโลนาอาร์เซนวิลล่าปารีสแซงต์แชร์แมงและก็จูเวนตุสที่เฝ้าจับตามองฝีเท้าดาวรุ่งรายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะ โดยกันนี้คาเรน เลสเดอร์อาร์โนระบุว่า Liverpool จำเป็นจะต้องแก้ไขเรื่องความคงเส้นคงวาให้ได้พร้อมบอกว่ายินดีเล่นทั้งในตำแหน่งแบ็คขวาและก็กองกลางในทางนี้นะซึ่งเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวา Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่หงแดงต้องแก้ไขให้ได้ในฤดูกาลนี้คือการที่พวกเขาต้องมีความคงเส้นคงวามากกว่าเดิมโดยซีซั่น 2022 Liverpool มีฟอร์มที่น่าผิดหวังด้วยการได้เพียงอันดับ 5 ในลีกแถมยังไม่มีแชมป์ติดมือเลยซึ่งนั่นถือว่าสวนทางกับหลายฤดูกาลก่อนที่พวกเขามักจะทำผลงานได้โดดเด่นในครั้งนี้ โดยสิ่งสำคัญคือความคงเส้นคงวาตลอดช่วงฤดูกาลก่อน เรามีผลการแข่งขันที่ดีตอนเจอกับทีมใหญ่แต่เรานั้นไปทำแต้มหล่นในนัดอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมเยือน ดังนั้นเรื่องเหล่านี้เลยเป็นสิ่งที่เราทุกคนต่างก็คิดว่าจำเป็นจะต้องแก้ไขให้จงได้ นักเตะชาวอังกฤษบอกด้วยนะว่าพร้อมจะเล่นทั้งในตำแหน่งแบ็คขวาและกองกลาง หลังจากที่เขาโดนขยับไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ทั้งกับทาง Liverpool ช่วงปลายฤดูกาลก่อนและก็กับทีมชาติอังกฤษ มันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะมีสิทธิ์ตัดสิน ผมก็แค่เล่นในตำแหน่งตามที่ผมได้รับคำสั่งมา สิ่งเดียวที่ผมพูดได้ก็คือผมรู้สึกสนุกกับการเล่นฟุตบอล ผมสนุกกับการเล่นเป็นแบ็คขวา และก็สนุกอย่างมากกับตอนที่ไปเล่นตรงกลางสนาม มันเป็นพื้นที่ที่ผมนั้นรู้สึกเล่นแล้วสนุกนะ และผมก็กำลังเพลิดเพลินกับความท้าทายในการเล่นทั้งสองตำแหน่ง ดังนั้นคุณก็มั่นใจได้เลยว่าผมจะสนุกกับการเล่นตรงนั้นในฤดูกาลหน้า แต่ผมก็ไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจว่าอยากจะเล่นตรงไหนกันแน่ในครั้งนี้ Liverpool เข้าสู่ช่วงเตรียมความพร้อมในช่วงปรีซีซั่นอย่างเป็นทางการแล้ว โดยทัพหงแดงจะลงแข่งขันในเกมอุ่นเครื่องนัดแรกในสัปดาห์หน้า งานนี้ก็เลยมีคำถามมากมายที่ทางเจเกนคอฟต้องขบคิดก่อนถึงจะช่วงปิดฤดูกาล 2023 ในครั้งนี้ โดยสำหรับตอนนี้นักเตะที่ไม่ได้ช่วยทีมชาติในช่วงเดือนที่ผ่านมา เดินทางกลับไปที่ AXA Training Center ศูนย์ฝึกซ้อมสโมสรตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว เพื่อเตรียมตัวในการเรียกสภาพความฟิต โดยที่ยังไม่มีเคอร์ติสโจนกับทางฮาวิเอเรียชพี่ช่วยอังกฤษชุดรุ่น U21 ปีคว้าแชมป์ยูโร U21 ปี และจะกลับเข้าแคมป์ในวันอังคารนี้ขณะที่ปลายสัปดาห์นี้ Liverpool เตรียมยกพลขึ้นบกนะฮะที่ประเทศเยอรมนีเพื่อจะเข้าแคมป์เก็บตัวในช่วงปรีซีซั่นจากนั้นก็เดินทางไปที่ประเทศสิงคโปร์สำหรับการเล่นเกมอุ่นเครื่องในเอเชียช่วงปลายเดือนนี้ หลังจากที่ฤดูกาลที่น่าผิดหวังผ่านพ้นไปแล้วตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือคล็อปจะต้องเตรียมแผนเพื่อนำมาใช้กับทีมสำหรับความท้าทายซีซั่นใหม่โดยสาวกคล็อปเองก็มีคำถามที่น่าสนใจ 5 ข้อที่อยากจะรู้ว่ากุนซือชาวเยอรมันจะแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่เริ่มไปที่1ก่อนก็แล้วกันเทรนต์ชวนจะเล่นตำแหน่งไหนกันแน่โดยช่วง 10 เกมสุดท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาทุกๆคนนั้นได้เห็นเต็ม2ตาแล้วว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กลับมาทำผลงานได้อย่างสุดยอดอีกครั้งหลังจากที่คล็อปจับเขาลงเล่นตำแหน่ง Inverse Fullback ซึ่งมันทำให้นักเตะได้ขยับเข้าไปตำแหน่งกองกลางและก็ใช้ศักยภาพที่มีสร้างความอันตรายให้กับทางคู่แข่งเยอะมากเลยนะ ผลงาน 7 แอสซิสต์กับ 1 ประตูเป็นหลักฐานที่ชัดเจนแล้วนะว่านักเตะนั้นมีอิทธิพลมากแค่ไหนในการเล่นตำแหน่งนี้ ขณะที่แกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษยังจับหนุ่มเทรนไปยึดตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวเต็มให้กับทางทัพสิงโตคำราม และเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมากในครั้งนี้ โดยงานนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆว่าคล็อปเนี่ยจะมีพัฒนาการแผนไปในทิศทางไหนตลอดช่วงปรีซีซั่นนี้ และ Liverpool จะเตรียมหารือจะทำยังไง เวลาที่แข้งเจ้าของเสื้อหมายเลข 66 ไม่ได้ลงสนามสำหรับคำถามอย่างหลังเป็นสิ่งที่จำเป็นเนื่องจากทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ควรต้องได้พักร่างกายบ้างในช่วงของปรีซีซั่นดังนั้นนักเตะคนอื่นต้องพยายามที่จะเล่นในบทบาทเดียวกันกับเขาตอนปรีซีซั่นในครั้งนี้ให้จงได้ จะมาข้อที่ 2 ระบบใหม่จะใช้ต่อเนื่องหรือไม่ จากฟอร์มการเล่นที่ทุกๆคนได้เห็นในฤดูกาลที่ผ่านมาแฟนบอลหงแดงคงคาดหวังที่จะเห็นคล็อปมาพร้อมกับระบบการเล่นที่มีการปรับปรุงและก็ปรับแต่งให้เหมาะกับทางขุมกำลังชุดปัจจุบันและพวกเขาและพวกแข้งใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยระบบ 3-5-2 นั้นถือเป็นรูปแบบใหม่ที่ทางสาวกเดอะคอปจะได้เห็นในช่วงท้ายของซีซั่นล่าสุดโดยระบบนั้นมีความไหลลื่นและก็เล่นได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นครองบอลหรือว่าไม่ครองบอลขณะเดียวกันก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เป็นระบบ 4-4-2 ได้นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเซ็นเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายจึงอาจจะเป็นอีกตำแหน่งที่ต้องการมีการเสริมทัพเพราะบทบาทของแอนดรูว์ โรเบอร์สันอาจจะถูกกดดันให้มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับกรณีของหนุ่มเทรนต์ก็เป็นได้คล็อปกับทีมงานจะเป็นอย่างยิ่งที่ต้องค่อยๆพัฒนาการระบบการเล่นอย่างต่อเนื่องและงานนี้แฟนบอล Liverpool จะได้เห็นสิ่งเหล่านั้นในช่วงออกสตาร์ทเกมอุ่นเครื่องตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ต่อมาข้อที่ 3 จะมีใครย้ายเข้ามาเพิ่มอีกไหมทีมจัดการคว้าตัวอเล็กแม็กอลิสเตอร์และก็โดมินิกโซบ็อกสไลมาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยช่วงซัมเมอร์นี้และพวกเขายังคงมีข่าวพัวพันกับนักเตะอีกหลายคนซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้บทสรุปแต่อย่างใดสำหรับตลาดพ่อค้าแข้งยังไม่เปิดตัวจนกระทั่งวันที่ 1 กันยายนนี้หากมองในมุมมองกองเชียร์หงแดงอาจจะรู้ว่าทีมยังคงเสริมทัพช้าไปหน่อยเพราะ Liverpool เคยได้รับบทเรียนจากการไม่รีบเสริมแก่งนี้มาแล้วเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครั้งนั้นเดอะเรดพยายามที่จะสร้างขุมกำลังให้แข็งแกร่งที่สุดนะฮะเพื่อจะไม่ให้เกิดบทเรียนซ้ำสองโดยช่วงที่ผ่านมาพวกเขามีข่าวพัวพันกับทางโรเมโอบราเวียกองกลางอนาคตไกลของทางเซาท์แฮมป์ตันซึ่งหากทำสำเร็จก็ถือว่าคล็อปเนี่ยมีการยกแผงมิดฟิลด์ได้อย่างสมบูรณ์แบบอย่างไรก็ตาม Liverpool จำเป็นจะต้องหาเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายมาเสริมทัพอีกรายเพื่อเตรียมรองรับระบบการเล่นที่คล็อปอาจจะจับโรเบิร์ตตัน สวมบททาง inverse fullback อีกคนก็เป็นได้นอกจากนี้ทีมอาจจะมีผู้เล่นอำนาจสโมสรเพิ่มเติมอย่างน้อย 2-3 รายก่อนที่พวกเขาจะเซ็นแข้งหน้าใหม่มาร่วมทัพเพิ่มก็เป็นได้ดังนั้นการได้ผู้เล่นเพิ่มที่สามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในแคมป์ฝึกซ้อมย่อมเป็นผลดีกับการเตรียมทีมอย่างยิ่งในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 4 แล้วนูเยสจะเล่นตรงไหน ดาวิน นูเยสเนี่ยทำผลงานไม่ค่อยคงเส้นคงวามากมายนักแม้ว่าเจ้าตัวจะลงเล่นได้โดดเด่นแต่สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปัญหานั่นก็คือจังหวะการจบสกอร์เพราะถ้านักเตะสามารถเปลี่ยนโอกาสที่มีเป็นประตูได้เชื่อว่าครอปเนี่ยคงจะยิ้มแก้มปริมากกว่านี้สำหรับทางครอปนั้นดูเหมือนว่าเขาต้องการบางอย่างจากทางนูเยสช่วงท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาเนื่องจากนายใหญ่ชาวเยอรมันอยากเห็นนักเตะลงมาช่วยเกมรับให้ได้มากกว่านี้และพยายามที่จะพัฒนาเรื่องของภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่โดยฤดูกาลแรกนูเยสในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาถูกจับไปเล่นเป็นแนวรุกฝั่งซ้ายและก็หน้าเป้าแต่สำหรับซีซั่นใหม่เจ้าตัวต้องเจอกับอาการแข่งขันอย่างสูงเพราะทางฝั่งซ้ายมีทั้งรุยดิอาสกับทางติโก้โชตาส่วนหน้าเป้ามีโคดี้กักโปที่ฟอร์มแรงเหลือเกินขณะที่ฝั่งขวา Mohamed Salah จองสัมปทานยาวในครั้งนี้ ดังนั้นนี่คือช่วงซัมเมอร์ที่มีความสำคัญสำหรับกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยเป็นอย่างมากเลยนะและดูเหมือนว่าเขาก็รู้แบบนั้นทำให้เจ้าตัวนั้นมีการซุ่มฝึกภาษาอังกฤษมาเป็นอย่างดีและวันแรกที่กลับเข้าแคมป์เจ้าตัวก็สื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมและครอบรวมถึงทุกๆคนในสโมสรด้วยภาษาอังกฤษในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ